ย้อนรอย4หนุ่มตกเป็นข่าวแอฟ ทักษอรจบพ่อของลูกซุ่มมีรักใหม่10 คนล่าสุดทำเอาคุณแม่สุดสตรองอย่างแอฟทักษอรถึงกับไปไม่ถูกหลังน้องปีใหม่บุตรสาวสุดที่รักเผยกลางวงสัมภาษณ์ว่ามีหนุ่มๆมาขายขนมจีบเยอะมากกว่า10 คนเรียกว่าบุตรสาวเชียร์สุดฤทธิ์อยากให้แม่มีแฟนแล้วพร้อมช่วยสแกนหนุ่มๆให้ด้วยใครจะเอาชนะใจแม่ได้ต้องผ่านด่านปีใหม่ให้ได้ก่อนแต่หากเราย้อนกลับไปสี่หนุ่มหน้าหล่อเคยตกเป็นข่าวกับแอฟทักษอรเรียกได้ว่ามีหลายๆคนต่างลุ้นความสัมพันธ์แต่จะใช่1ใน10ไหมคงต้องรอลุ้นกันต่อไป 1. ต่อธนภพซึ่งต่อนั้นเคยถูกโยงคบแอฟทักษอรซึ่งหนุ่มต่อธนภพก็ยืนยันถึงความสัมพันธ์กับแอฟทักษอรว่าเชื่อว่าแฟนๆทุกคนรู้อยู่แล้วผมไม่ใช่หนุ่มคนนั้นแต่บอกได้ว่าพี่แอฟเป็นพี่สาวที่น่ารักสำหรับผมมากและคอย support ผมทุกอย่างและผมจะเป็นน้องชายที่พร้อม support พี่เขาเหมือนกันส่วนเรื่องส่วนตัวถ้าพี่แอฟอยากบอกก็คงบอกเองเราก็ให้เกียรติเขาแค่อยากบอกว่าเราพร้อมยินดีกับทุกก้าวที่พี่เขาจะก้าวขึ้นไปถือโอกาสยินดีล่วงหน้าถ้ามันจะเป็นข่าวดีของพี่แอฟ 2. ทิมพิธาโดยงานนี้ทางด้านแอฟทักษอรเปิดปากสัมภาษณ์ทิมพิธาโดนจับตามองเป็นพิเศษได้กล่าวว่ากับทิมจะโดนเยอะสุดแต่ความจริงไม่มีอะไรหรอกเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานเจอกันครั้งแรกตั้งแต่อายุประมาณ10 กว่าปีส่วนโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหมแอฟทักษอรกล่าวว่าไม่หรอกก็เป็นเพื่อนกันส่วนหนุ่มทิมพิธาหรือทิมลิ้มเจริญรัตน์ที่ถูกนักข่าวแซวถึงความสัมพันธ์กับแอฟทักษอรก็ออกอาการเขินหน้าแดงก่อนที่ตอบคำถามแบบสั้นๆว่าไม่มีไม่มีโสดโสดสนิทก่อนที่จะโบกมือบ๊ายบายนักข่าว 3. ตีธนพลโดยเจ้าตัวก็ไม่ได้ปิดสื่อแต่อย่างใดแต่กลับเผยว่าปลื้มพี่แอฟส่งดอกไม้ birthday ขอดูแลในฐานะแฟนคลับพอมีข่าวนี้ขึ้นมาเรามีโอกาสได้คุยกับแอฟบ้างไหมก็มีคุยกันบ้างพี่แอฟก็ถามว่ามีข่าวแบบนี้ตีจะลำบากใจไหมผมก็บอกว่าไม่ลำบากใจเลยครับเพราะตีชื่นชอบพี่แอฟอยู่แล้วยินดีด้วยซ้ำที่พี่เขาเอ็นดูและให้เกียรติเราคิดว่าเรื่องอายุความห่างมันมีปัญหาไหมตีว่าความรักไม่มีอะไรมากั้นได้ไม่ว่าจะอายุหญิงชายหรืออะไรตีมองว่าถ้าเรารักกันมันจะเป็นใครก็ได้ครับ 4. หมอเหน่งล่าสุดหมอเหน่งเผยว่าตอนที่เห็นข่าวผมตกใจมากคือจะบอกว่าผมไม่รู้เรื่องเลยตื่นเช้ามาคุณแม่ก็เดินมาบอกว่าเพื่อนแม่ส่งมาถามเต็มเลยผู้จัดการส่วนตัวผมก็โทรมาถามพี่ๆก็มีทักมาถามบ้างแต่ผมก็บอกว่างงอยู่เหมือนกันว่ามาโยงเป็นผมได้ยังไงกับพี่แอฟไม่มีอะไรเลยพอมีคนมาเปิดวาร์ปหาโปรไฟล์หรือเริ่มโยงมากขึ้นส่วนตัวผมไม่กดดันนะไม่ใช่ปัญหาอะไรเพราะอย่างที่บอกกับพี่แอฟไม่มีอะไรเลยเราเป็นพี่น้องกันแต่ส่วนที่บันเทิงนั้นแอนแย่งกงอยู่กับแอฟทักษอรเอ่ยปากขอพี่ก่อนเดี๋ยวส่งต่อให้โดยสาวแอฟเคยเผยว่าไม่ยอมเสียสละให้แอฟแน่นอนไม่ได้ไม่ได้ต้องแย่งกันกงยูเชียวนะคือชอบอ่ะ